สาวงามหอมหวน สาวงามหอมหวน
ไฟหงพิรุณ
รูปลักษณ์ดุจหงส์ รูปลักษณ์ดุจหงส์
ร้อยนกฟีนิกซ์ถวาย
ไฟหงพิรุณ
สาวงามหอมหวน สาวงามหอมหวน
ไฟหงพิรุณ
รูปลักษณ์ดุจหงส์
ร้อยนกฟีนิกซ์ถวาย
สาวงามหอมหวน
ไฟหงพิรุณ
รูปลักษณ์ดุจหงส์ รูปลักษณ์ดุจหงส์ สาวงามหอมหวน
ไฟหงพิรุณ
ร้อยนกฟีนิกซ์ถวาย
สาวงามหอมหวน
รูปลักษณ์ดุจหงส์
ร้อยนกฟีนิกซ์ถวาย